สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงประจำสัปดาห์กัน หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ เราดูกันนะคะว่าในสัปดาห์นี้ชาวกรกฎมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ จับมาได้สี่ เหรียญนะคะ ตอนนี้เนี่ยในคลิปนี้เราดูกันถึงเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะ Strength นะคะ Chariot อ่า Tower ขึ้นมา สี่ไม้เท้า ราชดาบนะคะ ตรงนี้แล้วก็สี่ไม้เท้า ก็ จบลงด้วยหกไม้เท้า วันนี้นะ ดูแล้วเนี่ย สี่ สี่เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของความหวงแหนนะคะ หวงแหนอะไร เอ่อ ชาวกรกฎเนี่ย จริงๆแล้วพอ พอสี่เหรียญขึ้นมา เรามีเรื่องที่เราหวงอยู่ทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าสี่เหรียญบอกว่า เอ่อ เงินเนี่ยก็กอดเอาไว้ เทิร์นไว้บนหัวแล้วยังเหยียบไว้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือภาพของความหวง นะ หวงแหนกอดเก็บเอาไว้หรือบางทีก็ save คำว่า save ก็คือประหยัดรัดเข็มขัดนะ เก็บทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์หรือมีความคิดในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองอ่ะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานนะ มันก็ห่วงเก้าอี้อ่ะนะคะ ห่วงเก้าอี้ ห่วงตำแหน่งหรือ ระมัดระมัดระวัง ระแวดระวังนะคะ ความปลอดภัยใน เอ่อ เขาเรียกมีความกลัว มีความกลัวในสถานภาพที่ไม่มั่นคงของตัวเอง อยากที่จะแบบมั่นคงอยู่อย่างนี้ อยู่ในโหมด safe zone ไม่ค่อยกล้าขยับเขยื้อนทำอะไรที่มันผิดแปลกแหวกแนวนะคะ ทั้งๆที่ใจเนี่ยคิดอยู่แต่ว่าจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนที่ทำงานนะ <laughs> มี อ่า มีปัญหา นะคะ Tower เนี่ยมันขึ้นมามันก็พูดถึงเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง การเปลี่ยนแปลงอยู่ไม่ติดที่ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะ เรื่องปุบปับฉับพลันนะคะ บางทีอาจจะโดนคำสั่งมาเนี่ยนะคะ เจ้านายเนี่ยเป็นราชาเป็นคิงอยู่ถือดาบอยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีคำสั่งแบบสายฟ้าฟาดลงมาเปลี่ยนย้ายโยกไปนั่นโยกไปนี่ซึ่งคุณไม่พอใจอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ที่เดิมเนี่ยมันสงบมั่นมั่นคงปลอดภัยอยู่แล้วนะคะแต่ขอให้เชื่อเถอะค่ะว่าการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเพราะหกไม้เท้าตัวนี้นะคะก็คือความสามารถของคุณเองอ่ะคุณได้รับเกียรติได้รับการยกย่องนะคะแต่งตั้งแบบเขาเรียกว่าให้นำพาทีมไปเพราะว่าเขาเห็นความสามารถเขาเห็นว่าคุณคู่ควรที่เหมาะที่จะอยู่ตรงนั้นแบบนั้นนะคะ จริงๆแล้วเราก็ไอ้ที่ผ่านๆมาเราเราทำตัวแบบนั้นเองด้วยคือจะไปโทษเขาทั้งหมดก็ไม่ได้แม้ว่าเจ้านายเนี่ยจะดูเผด็จการไปนิดนึงนะคะดูเผด็จการไม่ฟังใครนะเพราะถือดาบอยู่นะเป็นคิงถือดาบอยู่แต่ตัวคุณเองก็จัดการปัญหาได้อย่างดีโดยเฉพาะถ้าหากว่าวันนี้ในหน้าไพ่นะคุณเป็นเพศหญิงนะคะคุณจะสามารถต่อรองใดๆก็ได้นะเข้มแข็งจน อ่าเข้มแข็งมีฝีมือแล้วก็เก่งกาจจนเขาต้องง้ออ่ะอ่าไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเขาก็ต้องง้อฝีมือเรานะคะในทางกลับกันถ้าหากว่าเจ้าชะตาเป็นเพศชายนะคะก็จะเป็นเหมือนสิงโตเนี่ยโดนผู้หญิงลูบหัวปราบพยศอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเจ้านายเป็นได้ได้คนที่ได้เพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะเจ้านายก็ดีนะคะเป็นต่างเพศกันเป็นเพศหญิงที่เราจะต้องยอมหรือบางคนมาในรูปแบบของคู่แข่งนะคะสเตรนมาในรูปแบบของคู่แข่งคู่แข่งที่เป็นเพศหญิงที่ เออทำทำเราแพ้ไปทำให้เราแบบเอ่อ ตกออกไปจากจากตำแหน่งหรือจากหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราต้องการอ่ะอ่าทำให้เราอึดอัดนะคะอันนี้คือตัวแปรของปัญหานะเพราะว่า เราโดนเปรียบเทียบอยู่ Chariot เนี่ยมันจะมีสฟิงซ์ตัวสีขาวกับตัวสีดำ นะคะวันนี้อยู่ๆทำงานมาอยู่ดีๆก็เกิดคู่แข่งเกิดคู่เปรียบเทียบเกิดศัตรูคู่แข่งอุปสรรคซะอย่างนั้นนะคะคู่เปรียบเทียบข้างหน้านะคะเจ้านายก็กำลังมองอยู่นะคะว่า เจ้านายเขาก็ตัดสินน่ะตัดสินด้วยอะไรด้วยใจไม่ค่อยเป็นกลางเท่าไหร่นักหรอกตัดสินด้วยอารมณ์นะคะว่าไอคนนี้ดีกว่าคนนั้นนะคะมันมีสฟิงซ์อยู่สองตัวนะ แล้วก็ต่อมาค่ะ อ้นยังเห็นว่าถ้าถ้าหากว่าจะเปลี่ยนงานนะคะคุณยังคุณยังกังวลคุณอาจจะกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายกังวลสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยถ้าอยากเปลี่ยนงานแบบปลอดภัยนะคะก็สมัครงานก่อน <laughs> สมัครงานก่อนให้ได้งานใหม่ก่อนแล้วเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของ อ่าความระแวดระวังอ่ะที่ที่มากๆอ่ะจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีนะคะแต่ว่าคุณก็ต้องจำใจจำยอมถูกขังอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่ชอบอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เป็นเหตุเป็นผลกันนั่นแหละจริงๆแล้วอ่ะเจ้านายคุณก็ดีหรือว่าคู่แข่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ก็ดีนะคะมันไม่ได้หนักเกินความสามารถหรอก อ่าเหมือนว่าจะถูกบีบนะเหมือนจะถูกบีบให้ออกจากที่ทำงานซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องในความคิดของคุณคุณต้องดูความเป็นจริงว่า สถานการณ์ความเป็นจริงไม่ได้เป็นถึงขนาดที่คุณคิดสถานการณ์ความเป็นจริงมันเป็นแบบที่อ้นบอกอะก็คือว่า คุณสามารถคุณทำได้แล้วคุณเหมาะสมกับตรงนั้นเขาจึงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายให้มองโลกในแง่ดีนะคะอย่าไปห่วงอย่าไปกังวลอะไรมากแล้วก็อย่าฟังคำพูดใครให้มันมากอย่าเอาคำพูดใครมา มาเป็นอิทธิพลในใจเราว่าเราจะต้อง ผลักดันชีวิตตัวเองไปแบบนั้นแบบนี้เพราะเดี๋ยวใครเขาจะมองอย่างนั้นอย่างนี้เลิกเลยนะเลิกคิดเลยวัดกับใจตัวเองเท่านั้นพอวันนี้เราเราดีพอหรือยังเราโอเคหรือยังเวลาจะดีพอหรือยังเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะวัดกับตัวเองวัดกับผลงานเก่าๆของตัวเองที่ผ่านมานั่นแหละนะคะก็เอ่อ เขาบอกว่าฝีมือที่ในการทำงานที่ที่คุณทำมานั่นแหละจะเป็นที่ยอมรับจะได้พิสูจน์และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณจะได้พิสูจน์ให้เห็นถึงผลงานหรือฝีมือคุณเคยทำได้มาแล้วแล้วคุณจะทำได้อีกครั้งหนึ่งนะคะทำได้ด้วยดีด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างว่ามีอะไรเกิดขึ้น มาถึงความรักของชาวกรกฎนะคะ ใบแรก ห้าเหรียญ เก้าไม้เท้าค่ะ สาม สามไม้เท้านะแล้วก็ ห้าถ้วยค่ะ ขยับให้เห็นไพ่กันชัดๆนะแล้วก็เก้าดาบ Temperance จบด้วย Wheel of Fortune มาดูเรื่องความรักนะคะห้าเหรียญขึ้นเป็นไพ่ใบแรกเลยนะคะพอเวลาที่ห้าเหรียญขึ้นใบแรกนี่บอกว่ามัน เริ่มมีอาการขาดแคลนนะคะ เดินท่ามกลางหิมะอันหนาวเหน็บนะคะ ผัวขาดเมียขาดนะคะเดินขาก็เจ็บด้วยนะคะ เรื่องความรักในรอบสัปดาห์นี้เลยเลยไม่ค่อยดีนะต่างคนต่างรู้สึกว่าพึ่งพาตัวเองไม่ได้พยุงตัวเองไปไม่ได้เวลาที่คนพึ่งพาตัวเองไม่ได้เนี่ยจะแสดงออกมาอย่างสองมาสองอย่างนะอย่างที่หนึ่งก็คือเรียกร้องเพิ่มขึ้นเพื่อที่ว่าตัวเองจะได้เต็มนะคะอย่างที่สองก็คือ โทษคนอื่น นะ โทษคนอื่นว่าเป็นเพราะนู่นเป็นเพราะนั่นเพราะนี่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีแรงพอที่ลุกขึ้นมาแก้ไข เพราะฉะนั้นเรื่องความรักคุณก็แก้ไขแค่สองเรื่องนี้แหละนะคะ Wheel of Fortune หมายถึงว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของคู่เก่าๆ คนเก่าๆเนี่ย มันเหมือนว่าบุญกุศลที่ทำร่วมกันมา มันจะหมดซะอย่างนั้น อ้าว ฟังแล้วตกใจนะ <laughs> เก้าไม้เท้าก็ดีนะคะ สามไม้เท้าก็ดีบอกว่าเออวันนี้ถึงวันที่จะต้องหยุดเพื่อที่จะมาทบทวนความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณคบกันมานานหรือยัง ถ้าคบกันมานานนะคะ ไอ อ่า ในเรื่องของครอบครัวเนี่ยใบนี้ขึ้นนะ ก็เป็นสัปดาห์นี้มันเป็น มันอาจจะเป็นจุดแตกหักนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื้อรังมานะคะ แต่ อ่า จุดแตกหักเนี้ยอาจจะทะเลาะกันเรื่องเงิน หรือเรื่องของสภาพจิตใจ สภาพความอบอุ่นของครอบครัวที่มัน มันมีไม่มากพอนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้เป็นจุดเปราะบางก็ทะเลาะกันอย่าท้าเลิก อย่าเพิ่งท้าเลิก อย่าเพิ่งรู้สึกว่าเก่ง ปะออกไปเองได้ละ ออกไปเผชิญโลกตามลำพังได้แล้วท้าเลิกนะ มันจะได้เลิกสมใจนะ เพราะฉะนั้นอยากที่จะประคองความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ ก็ให้ให้ให้ค่อยพูดค่อยจาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันและอย่าเรียกร้องต่อกันมากนักนะคะ ถึงจุดที่คุณจะต้องหยุดเบรกพักมาถอยตั้งหลักมาทบทวนความสัมพันธ์ใหม่นะคะ หลายคนก็มีเรื่องของ คนรักเก่านะคะ คู่รักเก่าหวนวนกลับมาอีกนะ Temperance นะ แล้ว Wheel of Fortune มันก็คือหมุนนะ มันหมุนกลับมาอีกนะคะ Temperance มันก็แบบถ่ายเทหมุนกลับมานะคะ ดังนั้นเนี่ยคนรักเก่าบางทีเนี่ยพอหมุนวนกลับมาก็อาจจะสร้างเรื่องราวให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในวันนี้ในขณะนี้เนี่ยร้าวฉานได้นะ หรืออย่างน้อยๆก็กลับมาแล้วตัวคุณเองอ่ะ อ่ะ กับคู่เราเองไม่เป็นอะไร แต่ แต่พอกลับมากลับมาแล้วมาสร้างเรื่องทะเลาะนะ บางคนบอกว่า ทุกวันนี้ ก็อยู่โสดเพื่อที่จะรอเขาเนี่ยแหละค่ะ รอคนรักเก่าจะกลับมาเนี่ยแหละค่ะ กลับมามันก็อยู่วังวนเดิมๆนะคะ กลับมามันก็ไม่ใช่ว่าความสัม ความสัมพันธ์มันจะคืบหน้า กลับมาพร้อมกับปัญหาเดิมๆนะ เพราะถ้ามันใช่มันได้ มันได้รันกันไปละ มัน มันก็ได้ไปต่อกันไปละ มันก็ได้เดินหน้าละ มีสิ่งที่ทำให้เสียหาย และในความรักยังอยู่บนความเสียหายซ้ำซากแบบนั้นนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณปวดหัวมากๆ นั่นเป็นเพราะเรื่อง เวรกรรมอะที่มันหมุนวนกันมา บุพเพสันนิวาสอะ บางคู่ บางคู่เชื่อมกันด้วยกรรมไม่ดีอะ กรรมที่เคยทำร้ายต่อกันอะ ทำกันไปทำกันมาแล้วมันก็ มันก็กรอกกลับไปกลับมาเห็นไหม สองถ้วยนะ มันก็กรอกกลับไปมาอยู่แบบเนี้ย นะคะ อยากจะหลุดจะต้องทำยังไง ทำยังไงให้มันหลุดได้ก็ เปลี่ยนพฤติกรรม ลองคิดดูซิ ลอง ตั้งใจให้มันเด็ดขาดดูซินะคะ แก้ปัญหาให้ให้มันเสร็จให้มันพ้นธุระกันไปนะคะ เรื่องพวกนี้มันต้อง รับมือด้วยจิตใจที่กล้าหาญเข้มแข็งนะคะ เอาล่ะ ไม่ค่อยดีนะ ความรักในรอบสัปดาห์นี้ ถ้าใครบอกว่ารักกันหวานแหววมาก สัปดาห์นี้เปราะบางนะคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะก็ใครชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วยนะคะ กับ Channel ตำหนักดวง และที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ กดไลค์กด Subscribe กันได้ที่นั่นนะคะ ส่วนใครจะมาดูดวงส่วนตัวตามมาที่ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty ค่ะ E W M Y B E A U T Y นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ